มองว่าตัวนี้ไม่รอดนะทุกคนขอจับนะ มาค่ะ โอ้ย เมื่อกี้นะคะ หอยนางรมนะคะ นี่มาส่งสดๆเลยนะคะ สั่งหอยนางรม ไซส์บิ๊กไว้นะคะ5ตัวนะคะ หอยนางรมจากสุราษฎร์ธานีนะคะ จากร้านกุ้งตัวเบอร์เรอระยองนะคะ นี่มาส่งเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้หมอจะ พากินหอยนางรมยักษ์สุราษฎร์กันค่ะทุกคนไปเลยค่ะอุ้ย เครื่องมาครบไปค่ะ นี่นะคะ เราแกะให้ดูนะคะ ก่อนจะไปกิน โอ้โห ดูทุกคน นี่มือกับหอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่มาก ดูนี่ หอยนางรมสุราษฎร์นะคะ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ ซ่ามาก มาค่ะ มาค่ะ วันนี้หมอพามากินหอยนางรมยักษ์ของสุราษฎร์นะคะทุกคน ไม่ได้เจอหน้ากันนานเนาะวันนี้มากินหอยนางรมให้ดูค่ะ เครื่องมาครบนะคะ ชุดนี้350 บาทนะคะทุกคน5ตัวมาเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก เอามีดตัด นี่นะคะเวลากินเอามีดตัดตรงนี้มันออกก่อนนะ นี่โอเค มา ราดน้ำจิ้มลงไป อันนี้เขาให้เครื่องมาครบเลยนะคะทุกคนนี่ ถ้าบีบมะนาวด้วยคงดีเนาะ ฉันจะเข้าปากได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตนะคะ เอายัง หวานมาก เต็มปาก ตัวใหญ่มากเลย กินให้หมด สดมากเลยทุกคน เอาใส่ลงไป ลงไป เอาเข้าปาก โอ้ย สดอร่อยมากหนึบมาก เอาตัวไหนก่อน มา หยุดไม่ได้เลยทุกคน นี่มันจะไหลหรือเปล่าทุกคนขอ ย้ายใส่ตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวน้ำมันจะไหลทิ้งนะ มาจ้ะ มาจ้ะ ใส่เครื่องจ้ะ ใส่เครื่องจ้ะ ขอน้ำจิ้มอีกหน่อยจ้ะ ไปจ้ะ มาจ้ะ ตัวใหญ่มากเลยเอาให้หมดนะ กวาดให้เรียบ อีก2ตัวนะคะแล้วแบ่งให้ตากล้องกินนะคะทุกคน หัวแป้งอันนี้เลย อร่อยมาก ตัวนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ตากล้องกินนะคะทุกคน ใส่เครื่องเยอะๆเลยเดี๋ยวจะหมดละ ไปจ้ะ ตากล้องหยิบจ้ะโอ้ยอันนี้ใหญ่มาก ลุ้น ลุ้นกับตากล้อง ตัวมันใหญ่มากหรอมันคงเข้าปากแล้วมั้ง มาตัวสุดท้าย อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
God, very good.
ขอดูซากหน่อย ขอดูซากหน่อย ซากนะคะ เดี๋ยวตัวสุดท้ายจะไปแล้วจ้า หมดแล้วจ้ะ นี่นะจ๊ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มอมอด้วยนะคะ ขอร้อง please นะคะ ใกล้จะถึง10,000 sub แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ คำสุดท้ายแล้ว บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้หน่อยนะคะ คำสุดท้ายแล้วใส่เยอะๆเลย เราว่าตัวนี้ไม่รอดแล้วทุกคน ขอตัดนะ ขอตัด มาค่ะ โอ้ย